สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องบอล Channel นะคะ
เอา เอาไป
บอล Channel
เมื่อที่เกียงกันทำวันนี้
วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะมาดูสภาพของคน5 ทุ่มนะคะไม่ต้องซีเรียสอะเล่นซื่อๆ
อ๋อ
เล่นๆ
เล่นๆแต่ลงจริงค่ะ
เล่นๆ โอเคลงเล่นๆนะ
เล่นๆแต่ลงจริงค่ะ
ไม่ยัง <laughs>
เอา ก็เล่นๆไง
เล่นๆแต่ลงจริง
อืม
ตอนนี้เราอยู่กับพี่โกกิ
ที่สีหัวแล้วค่ะคุณ
ตอนนี้เรากำลังเมามอยค่ะ
กำลังดูอ่ะคุณจิส
ตีขนตาบ้างตีขนตา
เออ
ตีขนตา
กำลังดูตลกค่ะ
ติดขนตาสิ
ตีขนตาเหมือนคนเออ
จะมาสอนวิธีการติดขนตาไม่ใช่หรอ
ใช่
ติดยังไงให้เป๊ะให้ปัง
คลิปนี้แบบ เบาๆค่ะเรียวๆลงเลยได้นี่พี่โกกิ
ติดยังไงให้เป๊ะให้ปัง
ลงเลยนะ
คนก็ดู
หรอ
เยอะจริง
แต่ของมันไม่มีคนดูแล้วนะ
ดูเอาก็บอกว่ามาบอกคอนเทนต์แบบว่ามางานอันพี่แพรวอย่างเงี้ยคนก็ดูเยอะมาก เออมันจะทาใส่คนตากิ่งขาดมาซื้อเอาเป็นรูปภาพหน้าปกเด้อ
ถ่ายหลังๆค่ะ
เอาเป็นภาพหน้าปก YouTube เด้อ เอา
คือนางงามเดินสไตล์
เออ
เอา
ข้างล่างน้ำไป
นี่ข้างล่างวันนี้เออ
ตีขนตาล่างเนาะแต่ขนตา
ขนตาล่างต้องหนา
เออแต่ขนตาบนไม่ต้องติด
อืม
ได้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 อยู่
คือจะคงมาได้นอน
ก็บ่ได้นอนอีหลี
บ่ได้นอนอีหลีน้องง่วงน้องแบบว่าง่วงนอนแห้ง
แมนจ้า
เอาบอลลี่ คือไม่เห็นแต่อยากหัวแต่วันนี้ สวยไหมคะดูสวยไหมคะ
ไปนอนไหนคะ อ๋อ หนูบ่ไหวแล้วเตะ
โซฟาก็มีนะข้างใน
นอนข้างในไหม
นอน
อ๋อ
เอาให้ถือของไปช่วย
พ่อจะกลับวันนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ แล้วบอลลี่ล่ะบอลลี่กลับกับครูอาร์มหรือว่ากลับกับ
กลับพรุ่งนี้เช้าค่ะ พี่โกกิรู้สึกยังไงที่เห็นน้องมะลิน่ารักมากค่ะ
น่ารักมากคือหน้าน้องคือฉ่ำโมมาก
อุ้ยอุ้ยพี่อย่าบายแรงค่ะ
โอ้
พี่ต้องบายเบาๆนะฮะ
หน้าน้องนะคะคือแบบว่าฉ่ำมากตอนสภาพตอนนี้คือเหมาะกับแบบว่าการแบบนอนนะคะเหมือนนอนแบบว่าเหมือนแบบไม่ได้นอนมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นต้องนอน
ใช่ค่ะ ก็นอนอยู่ค่ะนอนในเล่นหัวเนาะนอนพอเป็นพิธี
เออวันนี้ว่าแต่อยากหัว
ก็อยู่กับน้องน้ำตาลหวานน้อยด้วยนะคะ
เอารู้จักด้วยเหรอคะ
ดูค่ะ
ยังแซมแต่ยุทธของแบบนี้ไม่ใช่
เลิศอืม
สวัสดีค่ะ
บอลลี่มุมนี้
ลงอีหลีบอกพี่บอล
อุ้ยมุมนี่ฉันก็ตะเลยตะย่านแต่สัว
<laughs> มุมนี้อันตายันอยู่เด้อ
ได้อยู่
เอาเป็น feel นี่แหมเป็น
แกง
feel เรียวๆ
แกงกันอีกเด้อสู่
ช่องพี่ที่เป็นแบบอยากลงอะไรก็ลง
อยากลงอะไรก็ลงไม่อยากลงก็ไม่ลงอย่างเงี้ยเหรอ
นะ ไม่อยากลงก็ไม่ลง
อืม
นะคะ
อุ้ยหูหนูคือออก
<laughs> หูหนูก็คือลิงเดี๋ยวลูก
โอ้ยขนาดปกติก็ยังคือคนอยากนอนแล้ว
อันนี้คือผิวแท้ใช่ไหม
ผิวแท้
นั่นน่ะของน้องน่ะผิวแท้
ผิวแท้ค่ะ
ผิว
โอเค
อันนี้ผิวแท้
แท้
ผิวแท้
นี่ยกขึ้นยก
สักเพชรผิวแท้สักเพชร
เออ
น้องเป็นคนพิเศษนะคะดูนี่เบิง น้องเป็นคนที่ เชื่อว่าหลายๆคนบนโลกนี้ไม่มีเหมือนน้องนะคะนี่ค่ะเลิศไหมคะ
อ๋อเออบนหัวได้เห็น
เอาตอนนี้บอก
เออเพิ่งรู้
เอา
แต่อันคนแถวบ้านมันก็เป็นนะก็มีนะ อ๋อแล้วเล็บ
มีนิ้วโป้งสองอันเป็นรูปหัวใจ
โอ้ยอย่าบิดค่ะ
มันเจ็บบอหนูรู้
มีนิ้วโป้งสองอัน
สึก
ไม่เจ็บ
เป็นรูปหัว
แต่หมายถึงว่าบิดค่ะ
เล็บมันก็แบบ อ๋อเล็บมันก็เหมือนก็แล้วมันก็ขึ้นปกติแมันบอ
แมน
มันเป็นกระดูกไหม ที่
เป็น
เป็นนิ้วสองอันที่อยู่ด้วยกันในเขาเรียกว่าอะไรเป็นเล็บสองอันบอก
อื ม
นิ้วเล็บ
ที่เออ
แฝด แต่ก็
นิ้วนิ้ว
นิ้วมันอวยพร้อมเด้
แต่ว่าแบบไม่ใช่แล้วเรื่องของเรื่องคือเป็นคนเป็นเยอะนะ
มัน
เนี่ย
แต่ว่าแต่เห็นคนเป็นอยู่ตีน
ไม่แต่คน
ไม่แล้วมันประสาทสัมผัสมันยังไงแบบ
ก็
ก็เหมือนกันมัน
ฟังไหม
ย้ายถ่ายรูปจิ้ม
ก็ใช้อันเดียวกันไหม
เขาก็จะชิน
อันเดียวกันไหมลูก อันเดียวกันใช่ไหม
เขาก็จะชินเพราะว่าเขาก็เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เป็นรูปหัวใจอ๋อ ไม่คือแม่
อยากให้ดูขาตั้งกล้องเรา
น้องก็เป็นใช่ไหม
นี่ค่ะ
มันเป็นกับอัน
ขาตั้งกล้องเรา
อ๋อ ไม่คือเขาเป็นกรรมพันธุ์ไง
ใช
เหมือนว่าแม่เป็นแล้วลูกก็เลยแบบว่า
่
อย่างนี้มาด้วย อืม
แต่ว่าน้องก็สิชินแล้วเพราะว่าน้องก็อยู่มาตั้งแต่น้อย
แมน
แม่นบ่
มันสามารถตัดออกได้ใช่ไหม
นั่นแหละไม่ใช่ไม่ตัด
มันสามารถตัดออกได้
ถ้าตัดออกตรงแต่ไม่เออมันก็สิเบี้ยวตัวเนาะ
ถ้าตัดแล้วนิ้วมันจะเบี้ยวไหมวะ นิ้วมันสิโง่ลองออกบ่
มันบ่เบี้ยวเพราะว่าคุณครูอยู่เรียนก็เป็นแต่ว่าเราตัดแล้วนะจังเห็นจัง
ตัดแล้วมันเป็นยังไงมันเป็นปกติเลยไหม
เป็นคือแม่ บ่มัน
ก็จะเป็นโค้งๆเข้าไงใช่ไหม
แต่มันบ่ได้น่าเกลียดนะแม่มันก็ มันสิบ่แม่นแบบนี้เลยมันก็สิไปจักหน่อย
ว่าต้องตัดดอกเก๋
อืม
คนแปลก
ไม่ใช่ว่าจะมีทุกคนเนาะ
คนแปลกคือคนเก๋
อืม วันนี้น้องบอลลี่นะคะกลับมากับพี่ใบปอแล้วก็พี่ๆนะคะทีมแบบว่าทีมงานของน้องบอลลี่กับพี่ใบปอนะคะแบบว่ามาแบบฉ่ำมากก็คือมาถึงแล้วแบบตั้งหน้าตั้งตาตั้งเวทีอะไร
ใช่
ก็ไม่ได้
ต่างๆแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นเวทีนะคะเป็นไงบ้างคะความรู้สึกขอสัมภาษณ์
ง่วงค่ะ
ง่วงก็ไปนอนค่ะ
รอรอผู้จัดการค่ะ <laughs> ตอนนี้คือวันไม่ได้ไลฟ์สดนะคะทุกคนเพราะว่า
อืมทำไม่ไลฟ์สดใน TikTok
ไลฟ์แล้วไง
ได้แล้วเหรอ
หมายถึงว่าที่เราไม่ได้ไลฟ์สดของอันเนี้ยเพราะว่าเรา
ใน Facebook
ง่วง
ง่วง ใน Facebook อะไรบอก
เฟซบุ๊กเหรอมันจะมีคนดูอยู่เหรอตอนนี้
มี
ไลฟ์ของพี่โกกิปะล่ะ
ปิดเทอม ปิดเทอมคนนอนดึกจะตาย
เป็นยังพี่ทำไมไม่อยากไลฟ์สดในเฟซ
พี่ไม่ชอบไลฟ์ไม่ไลฟ์ไม่เคยไลฟ์สดเลย รู้สึกว่าแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองขนาดที่จะไปไลฟ์สดในเฟซบุ๊กเข้าใจบอเข้าใจบอแบบ
เอาตายแล้วโดนดาวหรือเปล่ามันก็สิบ่ต่างกันมันก็สิบ่คืออัดคลิปอยู่บ่
ต่างเด้อัดคลิปหนังเราสามารถแบบ ตัดออกได้อะไรเงี้ยแต่พอเราไลฟ์สดปุ๊บ
อันนี้มันเลียวมาก
เออ
ไม่ได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เนาะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เออเราไม่สามารถย้อนเวลากลับ
ก็จริง
แมน
ไป
มันเราถ่ายคลิปอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบว่าตัดออกได้อะไรอย่างเงี้ย เอาคือสีหัวแห้ง
แต่มันไม่ตัดแต่มันไม่ตัดนะ
เลิศ
มันลงเลยค่ะครบ10 นาทีลงค่ะ
เอาทำไมถอดขนตาออก
ก็หนึ่งคนไม่ได้นอนอ่ะ นะคะเอ้า
เด็กน้อย เด็กน้อยเขาเล่นกันแบบว่าแบบมวนกรุบ กินข้าวเป็นไฟไหม
มีเหรอไม่เอาโอ้ยอยากกินน้ำอัดลมมากมีน้ำอัดลมเหลืออยู่
หนูตอนนี้หนูต้องนอน
ถ้าหนูกินน้ำอัดลมหนูจะส่วงมาก
สาบานข้าพเจ้า
ไม่รู้ แต่อยากกินกินไหมเรากินไหม
กินบอแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะไปทอดเป็นไฟแล้วก็มาเราก็กินกับ
กี่คันอุ้ยไม่เปิดโรแมนูติก
คือสิอ้วนแต่ส
เพลงซ้ายอยาก
เอายิ่งเท่านอนก็นอนในห้องไหม
แล้วจะฮาโลวีนเด
ธีมฮาโลวีนเหรอไม่อันนี้คือขนตาขนตายี่ห้อใช้ต่อนะคะยี่ห้อใช้ต่อก็คือโกกิเบอรี่ถอดออกใช่ไหมโก
ผ่านทอดผ่านทอด
พี่คนนี้เป็นใครพี่คนเสื้อสีชมพูเป็นใคร
กิถอด ชมพูไหน อันมากับเจซี
เรื่องของเรื่องคือคลิปเนี่ยเขาอยากว่าเพื่อนไปเขาเขา
เออ
อยากถามว่าใครเป็นใครเขาก็
เออเขาก็ว่า
แล้วก็ลง
ถาม แล้วก็ลงเลย
ก็คือเรียวมากอันนี้คือขนตายี่ห้อใช้ต่อนะคะก็คือโกกิเบอรี่ใช้แล้วปุ๊บน้องบอลลี่ก็ไปใช้ต่อแบบอะไร apply แบบว่าจากขนตาบนกลายเป็นขนตาล่างแบบฉ่ำๆ
ประหยัดแม้ยุคนี้มันต้องประหยัด
กลายเป็นรูจมูกก็ได้นะ
คือน้องอ่ะคือตอนนี้นะ สภาพน้องตอนนี้คือง่วงนอนมากเหมือนคนง่วงนอนมากแต่พอน้องติดขนตาล่างไปปุ๊บเหมือนอะไรคะ
ก็ง่วงหนักมากค่ะก็ง่วงหนัก
ก็ง่วงกว่าเดิมนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปหา
น้องบอลลี่น่ะทำไมถึงทำ YouTube เมื่อก่อนทำอะไรคะเมื่อก่อนทำติ๊กทำ Facebook กันเนาะ
ทำ Facebook ก่อนค่ะแล้วทีนี้ก็ทำ YouTube
ทำไมถึงหันไปทำ TikTok เออทำ YouTube กับ TikTok ทำอะไรก่อนกัน
ทำ TikTok ก่อนค่ะ
ทำไมถึงหันไปทำ TikTok
มีคนคิดถึง
พี่แฮกสวัสดีค่ะเลี้ยวบอก
เรียวมาก
อุ้ยข้างทำไมเป็นแบบเนี้ย
คลิปนี้คือเรียวมากนะคะทุกคน
พี่แฮกเอา บอกเราไปนอนแหน่ยายบิวน่ะ
เอาไงผิวขึ้น
บ่หลับบ่นอนจากเทือยายบิวเนี่ย ปา
อะไรทำไมคือจีแบบนี้
เบลมาก
ปืน แชมป์ ส่งแตงดู ส่งแตงดู เอาบิวส่งคือแตกดู
ตอนนี้เรากำลังคุยกับพี่บิวกับพี่แฮกอยู่นะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้เลี้ยวอีหลี
มา
บ่ตัดบ่จ้ะ
เอาแล้วเป็นยังขึ้นไปเล่น
ไม่ตัดค่ะ
TikTok ตอนนั้นนะ
ที่ไปเล่น
มันมีกระแสอะไร
อันตโน
มันมีกระแสอะไรทำไมถึงได้ไปเล่น TikTok
เฟซโดนบล็อกค่ะ
เอ้าจริงเหรอ เฟซแล้วกลับมาเล่นได้ไหมทีเนี้ย
เลยไปเล่น TikTok แล้วลงคลิปแรกคนดูก็ล้าน
9 ล้าน
คนดูก็ละดูประมาณล้าน แล้วทำมาคนดูก็ประมาณ5 ล้าน6 ล้านเนี่ยอะไรแบบนี้
อืม
คือ
แล้วบันนี้เป็นยังขึ้นได้เฮ็ด YouTube ปะเนี่ย
ทำเพราะว่าอยากให้ผู้ติดตามขึ้นเฉยๆไม่
อ๋อก็ขึ้นนะ
เหมือนว่าก็
ขึ้นไหมขึ้นมาก
ถ้าเอาตรงๆก็ว่าเป็น feel แบบ ว่างแล้วก็ลองเฮ็ดลองเบิงแล้วก็มีช่วงหนึ่งมันไงช่วงหนึ่งมันก็เลยแบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่ตอนช่วงนี้บ่ได้มันละ
อืม ประมาณแล้วแล้วช่วงนี้แบบว่าหันแบบสร้างรายได้จากทางไหนเพราะว่าปกติคนน่ะชอบสร้างรายได้กับ YouTube ไงแล้วทีนี้น้องบอลลี่หันไปสร้างรายได้กับ TikTok ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วกลับทางไหนบ้าง
อะไรนะคะ
ถ้าไม่ทำ YouTube จะไปทำทางไหนบ้างส่วนอื่นเพราะว่าไม่เห็นเน้นลง YouTube เลย
ก็ลง TikTok ค่ะส่วนมากรีวิวใน TikTok ในเฟซ
อืม
ประมาณนี้ค่ะรายได้หลัก
ก็ถือว่าปังอยู่ใช่ไหมคะทุกวันนี้แบบ
ๆปังอยู่ค่ะปังมาก
อืมแล้วเรื่องของหัวใจเป็นยังไงบ้างคะสู่กูขึ้นนักข่าวนี่ล่ะ
โอ้อย่าพูดถึงค่ะ อย่าพูดถึงค่ะเรื่องของหัวใจเพราะว่าน้องบอลลี่อ่ะไม่มีใครโสดซิงชิงกระเบลให้ปักตะไคร่ฝนกับบ่ตก
ขึ้นนักข่าว อ่า เพราะว่า
บ่เคยผ่านมือซ้ายใด
เคยผ่านแต่ไม่ยิ่งเหรอ
อืม
พอซ้ายก็บ่เคยค่ะโน
เคยมาแต่วันนี้บอกว่า
พี่โสด <laughs> พี่โสดพี่ซิง อีหลี
เรียวไหม
อันมีคนจีบในอันนี้แม่น
เทน
แต่ว่ามันเป็นแบบนี้มันจะเป็น
เอาความมาน้ำโคกไปไหน
เอาน้ำโค้กไปกิน
ความไปกิน
อ๋อนี่ไง นี่ไงโอเคค่ะทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
บอกกันซื่อๆนี่นะ
แมนจะมีละวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ
ฝากติดตามช่องโกกีเบอรี่ด้วยนะคะโกกีเบอรี่
บ่ได้สาระอย่างเลย
Channel
ไม่ต้องไปติดตามน้องเขาหรอกค่ะน้องเขายอดวิวเยอะแล้วช่วงนี้
โอ้ยติดตาม
บ่แม่นได้หลายเดือนแล้วบ่
หนูหัวแต่สมัครเปิดรายได้
ร้อยไป ร้อยไป
หนูหัวแต่เปิดรายได้เปิดสมัคร
ได้กี่เหรียญตอนนี้ล่าสุด
อ๋อ ได้กี่เหรียญแล้วล่าสุด
เอาแบบ
อุ๊ย
เร็วๆ
เลิศอยู่นะ
มันเร็วอยู่นะ ฉันเดือนนี้ฉันได้500กว่าเหรียญเองใช่ไหม
36
500กว่าเหรียญเอง
หัวแต่เปิดได้4-5 มื้อ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะโกกิเบอรี่ Channel นะคะ
น้ำตาลหวานเจี๊ยบ
หวาน